แวะมาอวดสีสันกีตาร์ไฟฟ้าแบรนด์ Siam Music ทรง Les Paul ฉบับปี สองพันยี่สิบสอง เอางี้นะ ถ้ามาดูปี สองพันยี่สิบสาม แล้วบางสีหมดก่อน ขอความร่วมมืออย่าเสียดายอย่าดราม่า เพราะปีนี้ Miguel ไป request สี hot pink มา เขาบอกว่า hot สมชื่อ วันนี้อ่ะมีสีตามที่ลง แต่วันที่คุณเธอมาซื้ออ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหลือกี่สี แบบเซ็ตก็มี เอาแค่กีตาร์ก็ขาย เอาแค่แอมป์ เอาแค่accessory ขายทุกอย่างจ้า อ่ะให้ดูหน้าตาน้องชัดๆหน่อยขอดูด้านหน้าด้านหลังหัวหางด้านข้าง Body Basswood นะคะ คอ maple fingerboard rosewood Selector three way two tone two volume Contact hum คู่นะคะ มีหลายสีสันให้เลือกเลย body เคลือบเงาหมดเลยนะจ๊ะ อ่ะดูลูกบิดชัดๆหน้าหลัง ยี่สิบสอง fret นะคะ แล้วก็inlay สี่เหลี่ยมคางหมูคางหมาคางแมว อุ๊ย มือสั่นแต่จะถ่ายให้ดูอีกรอบ knob ทองหรูหราพรีเมียม luxury แล้วหนึ่ง ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าล็อตนี้เป็นล็อตลูกคุณหนูจริงๆ สีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจสุดๆ พูดตรงๆเลยนะ ใครที่มีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ก่อนอะแล้วมีสีที่ต้องการอะใช้เงินซื้อเลย ขอร้องอย่ารออย่าเสียดาย เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ สนใจสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมก็add ไลน์มาก็ได้นะคะไลน์จะเป็นช่องทางที่ตอบไว แล้วก็มีคน standby ตอบไวมากที่สุดนี่แหละไลน์ก็คือ แอท จี พี Music มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือเข้าไปดู Facebook Fanpage ของเราก่อนก็ได้นะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี พี มิวสิก สองศูนย์หนึ่งหก Instagram ก็มีแล้วนะคะ ตามที่ขึ้นไว้เลย จี พี Music สองศูนย์หนึ่งหก สนใจสีไหนจ๊ะ